สวัสดีครับพบกับรายการ Gologozing นะครับวันนี้ก็เป็นแบบสไตล์เข้าป่าเข้าป่านิดนึงนะครับเพราะว่าเราก็อยู่ในป่าเหมือนกันครับตอนนี้แล้วก็เสี่ยงกับการที่จะเจองูเงี้ยวเขี้ยวกัดเหมือนกันนะพอดูจากพื้นที่ป่าแล้วก็ค่อนข้างจะรกนิดนึงนะครับอ่ะวันนี้จะพามาดูเรียกว่าคุณปู่เลยดีกว่าฮะคุณปู่ Yamaha dt หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ mx นะครับเดี๋ยวจะพามาเจาะรายละเอียดบางสิ่งบางอย่างเพราะนี่ผมก็ทำมาก็ถือว่ายังยังเสร็จไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เครื่องเครื่องอะไรก็โอเคแล้วก็เดี๋ยวพามารีวิวคันนี้กันแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลย เอาละครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพามารีวิวชม Yamaha dt หนึ่งร้อยยี่สิบห้า mx นะครับดูเลยชุดสีนะครับคันนี้ชุดสีก็ เป็นสีเหลืองนะครับ เป็นสีเหลืองทำใหม่แต่ว่าผมกำลังมีโครงการที่จะเปลี่ยนสีใหม่เหมือนกัน จะ เปลี่ยนสีเป็นยังยังคิดไม่ออกว่าจะทำสีอะไรแต่ตอนนี้คือเป็นเป็นสีเหลืองมาที่ชุดหน้าก่อนดีกว่าครับผม ชุดหน้า อันนี้ก็คือดุมเดิมนะครับเป็นดุมเดิมเป็นดรัมเบรกดุมเดิมนะครับแล้วก็กระบอกโช้คก็ปัดเงานะครับ ดุมแล้วก็ใส่ล้อ Racing Boy นะครับเป็นขอบหน้าเป็นขอบยี่สิบเอ็ด หนึ่งจุดหก นะครับแล้วก็ใส่ยาง แปดสิบทับร้อยนะครับบังโคลนหน้าก็เป็นบังโคลนของเอ่อ วาย แซด นะครับเป็นบังโคลน วาย แซด แล้วก็ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้า ดี ที แล้วก็มาใส่ตะแกรงไฟหน้าตกแต่งเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีการ์ดแฮนด์การ์ดแฮนด์นี่ก็เป็นธรรมดาครับทั่วไปแล้วครับผมก็มาทำเป็นสติ๊กเกอร์ยามาฮ่ามือเบรกของเดิมนะครับประกับ เดิมแล้วก็ใส่ปลอกแฮนด์ mx แฮนด์ วาย แซด ไมค์ก็เป็นไมค์เดิมงานเทียบนะครับไฟไฟนี้ติดหมดทุกอย่างนะครับไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟโชว์เกียร์นะครับ แต่ติดทุกอย่างเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็มือคลัตช์มือคลัตช์เดิมเหมือนกันนะครับแล้วก็ใส่กระจกผมสั่งใน Shopee เอากระจกนะโอเค ทีนี้เรามาดูช่วงหลังช่วงหลังก็เป็นดุมเดิมนะครับ ดัมเดิมส่วนซี่ลวดนี่ก็ซื้อใน Shopee เอาเป็นมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่เป็นพลาสติกใส่ซี่ลวดอ่ะนะครับ พลาสติกใส่ซี่ลวดให้มันดูดำๆหน่อย ตัวนี้มันจะเป็น arm เหลี่ยมนะครับเป็น dt หนึ่งร้อยยี่สิบห้า arm เหลี่ยมนะครับมันก็จะมีตัวเป็น dt หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันแต่เป็น arm กลมนะครับแต่นี้คือเป็น arm เหลี่ยมบางคนหลังล้อหลังก็เป็น Racing Boy เหมือนกันนะครับผมฮะนี่เป็น Racing Boy ยางหลังก็ หนึ่งร้อยสิบทับร้อยนะครับขอบสิบแปดนะครับล้อหลังมามาถึงฝั่งนี้บ้างบางคนหลังก็ วาย แซด นะครับแล้วก็วันนี้ใส่ท่อเป็นท่อจ้อยนะครับท่อท่อสูตรเป็นท่อจ้อยนะครับอ่ามาดูที่ ขุมพลังกันบ้างนะครับขุมพลังนี่ก็ผมใส่ลูกเดิมนะครับไซส์ร้อยนะครับเสื้อฝาเดิมนะครับเป็นฝา mono นะฮะแล้วก็จานไฟนี่ก็พ่นสีใหม่นะครับแล้วก็ตกแต่งตกแต่งน็อตนี่มีรอย รอยน้ำมันวันนั้นน้ำมันแม่งรั่ว <laughs> จากคาบูน้ำมันท่วมเลยลงมาตรงนี้เป็นรอยเลยโดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรมากครับรถคันนี้แบบดูชิวๆดูขับเข้าปงเข้าป่าขับเล่นผมส่วนมากเป็นรถใช้งานได้เลยไปซื้อคงซื้อของด้วยนะครับคันนี้ก็ทะเบียนทุกอย่างครบเลยนะครับภาษีก็หกห้าด้วยมาดูฝั่งนี้กันบ้าง เนี่ยฮะท่อจ้อยเป็นท่อสูตรนะครับก็เสียงถือว่าเดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ฟังกันนะครับคาบูใส่เป็นคาบูเอ็นโปนะครับแล้วก็ฝาเครื่องนี้ก็พ่นสี เก็บงานนิดหน่อยคันนี้ก็โดยรวมแล้วประมาณให้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าผมจะต้องไปเก็บอีกหลายอย่างเลยเพราะตอนนี้ยังไม่มีเวลาทำนะครับอันนี้ก็เก็บมาแบบว่าเก็บให้มันขี่ได้ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทฟังเสียงให้ดูนะครับฉายาเขาคือสิงห์สำอางนะฮะมาโอ้ยาติด เสียงท่อก็จะมีความเป็นแบบ เป็นแบบโบราณโบราณนิดนึง โอเคลองขี่เลย โอ้ยรองเท้าขาดด้วย เข้าไปกูกลัววนออกมาไม่ได้ปะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ โอ้ยพื้นที่มันน้อยแล้วก็ช่วงนี้ไม่มีสนามให้ให้ไปขับให้ลองอะไรผมแล้วแถวบ้านก็มีแค่ที่นี้ที่เป็นป่ามากน่าจะเป็นป่ามากที่สุดแล้วนะครับโอเควันนี้ก็ถือว่าชิลๆสบายๆกับ dt125 นะครับวันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนด้วยนะครับด้วยแล้วก็ฝากด้วยนะครับช่อง Gologozing นะครับทาง YouTube อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเตือนพวกเราแล้วก็มีทาง Facebook ด้วยทางเพจของเรา Gologozing นะครับแล้วก็ ดี เค Motor Shop นะครับขายรถมอเตอร์ไซค์มือสอง สองจังหวะครับเสื้อยืด B-Shirt Moto นะครับหรือว่าใครจะสนใจที่อยากจะลองทำรถทำอะไรก็มาสอบถามทางเพจเราได้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนด้วยเจ้า dt125 แล้วนะครับไปแล้วขออีกรอบ แล้วเจอกันครับสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นอะไรครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับไปแล้วโอ้ย เฮ้ย ลงไม่ได้สัตว์